ห้าลักษณะของคนที่เห็นแก่ตัว ถ้าคุณมีเพื่อนมีญาติพี่น้องที่มีลักษณะสี่ข้อนี้ขึ้นไปเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงการคบหาเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของคนที่เห็นแก่ตัว เอาละครับเรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกคนที่เห็นแก่ตัวมักจะชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่ว่าเรื่องของตัวเองเนี่ยห้ามใครมายุ่งนะ ชอบพูดเรื่องคนอื่น ชอบนินทาคนอื่น แต่พอคนอื่นมานินทาบ้างเนี่ยโอ้โหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ พยายามหลีกเลี่ยงคนอื่นพูดเรื่องตัวเองแต่ตัวเองเนี่ยพูดเรื่องคนอื่นได้ฝ่ายเดียวเลยเป็นลักษณะนั้นนะฮะข้อที่สองครับชอบเป็นคนที่จะชนะเสมอคือทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องชนะเสมออยากเป็นผู้ชนะเสมอแพ้ไม่เป็นครับหาข้ออ้างโน่นนี่นั่นโน่นเพื่อที่ตัวเองจะไม่แพ้คนเหล่านี้คือลักษณะคนที่เห็นแก่ตัวนะครับข้อที่สามครับเป็นคนที่ไม่เคยขอโทษใครไม่ยอมขอโทษใครปากหนักพูดขอโทษไม่เป็นแม้แต่ตัวเองจะเป็นคนผิดเองก็ตามนะครับต่อมาข้อที่สี่ครับคนเหล่านี้จะโทษนั่นโทษนี่โทษคนอื่นโทษสถานการณ์โทษเพื่อนร่วมงานโทษลูกโทษเมียโทษดินฟ้าอากาศแต่ไม่เคยโทษตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นคนผิดลักษณะนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นลักษณะของคนเห็นแก่ตัวข้อที่ห้าครับเป็นคนที่ช่วยเหลือใครก็มักจะชอบทวงบุญคุณพูดซ้ำพูดซากทวงบุญคุณอยู่นั่นแหละว่าเคยทำสิ่งนั้นให้คนนี้ทำสิ่งนี้ให้คนนั้นและมักชอบพูดในที่สาธารณะต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าฝูงเพื่อตัวเองดูดีซึ่งต้องบอกนะครับว่าทุกคนมีความเห็นแก่ตัวหมดแต่ถ้าใครที่มีมากเอาว่าสี่ข้อเนี่ยอันเนี้ยควรงดเว้นเลยนะฮะแต่ถ้าห้าข้อเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าต้องรีบหนีห่างไกลๆเลยนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังตัวด้วยเพราะคนเหล่านี้เห็นแก่ตัวมากทีเดียวเลยนะครับถ้าท่านมีปัญหาชีวิตผมแนะนำนาฬิกากฤษคอนเฟิร์มท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรผู้อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไร ที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ